أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله สรรเสริญต่อ Allah ครับขอบคุณต่อ Allah ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ยังทรงให้โอกาส พวกเรายังมีลมหายใจอยู่ เรายังมี โอกาสที่จะได้ใช้ช่วงเวลา ส่วนหนึ่งจากชีวิตของเรา ในการที่จะมาศึกษามาเล่าเรียน เกี่ยวกับเรื่องราวของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวที่เกี่ยวกับอัลกุรอาน นะครับ ได้เรียนรู้ความหมายของอัลกุรอานได้เรียนรู้ว่าอัลลอฮ์ทรงใช้อะไรทรงห้ามอะไรเพื่อที่เรานั้นจะได้เอามา ใช้เอามาปฏิบัติในชีวิตของเรา นะครับก่อนที่เราจะ กลับ ไปพบกับพระองค์ นะครับพี่น้องครับ ถ้าทุกคนคิดได้อย่างนี้นะ นะถ้าทุกคนคิดได้ตระหนักได้เสมอว่าเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไป นะครับดุนยานี่ไม่ใช่บ้านของเรา นะเราแค่อะไรแค่เป็นคนแปลกหน้า เป็นคนที่เดินทางผ่านเข้ามาเท่านั้นแล้วเราก็จะจากดุนยานี้ไป เพราะฉะนั้นนะครับช่วงเวลาต่างๆก็คือเนี่ยมัดเป็นริสกีอย่างหนึ่งที่อัลเลาะห์ให้เวลากับเราให้เรายังมีเวลาอยู่หลายๆคนไม่มีเวลาแล้วพี่น้องเวลาพวกเขาหมด นะครับเขาต้องไปอยู่ในกูโบ ไปรอ นะครับรอว่ารอการสอบสวนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันกิยามะห์ นะแต่ส่วนพวกเราเนี่ยยังอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ยังให้โอกาสเรา คนที่เป็นคนดีอยู่แล้วจะได้ทำความดีเพิ่มเติม นะครับจะได้ประพฤติปฏิบัติเรื่องที่ดีๆต่อไปทำเพิ่มเติมเพื่อที่อะไรเพื่อที่ อัลลอฮ์นั้นจะได้ยกระดับของเขา ในวันกิยามะห์ให้สูงขึ้นไปอีก ส่วนคนที่เป็นคนเลวชีวิตที่เหลืออยู่ของคนเลว คือโอกาสที่เขาจะได้กลับเนื้อกลับตัวไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะได้กลับมาเป็นคนดี เพราะฉะนั้นถ้าอัลลอฮ์ให้โอกาสท่านแล้วท่านยังไม่รู้ ไม่รู้จักที่จะ ฉวยโอกาสตรงนี้ไว้ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับตัวท่านเอง นะไม่มีใครมาเศร้ากับท่านหรอก นะครับตัวท่านเองเท่านั้นแหละที่จะอะไรจะโศกเศร้าเมื่อวัน ที่ความตายมาถึงแล้วท่านยังไม่ได้ กลับเนื้อกลับตัวกลายเป็นคนดี เป็นคนที่ เป็นคนที่อะไรนะคนที่เชื่อฟังต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ สิ่งที่อัลลอฮ์ใช้รีบนำมาปฏิบัติสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามรีบละรีบเลิก นะครับอย่ารอว่ารอไปก่อนพรุ่งนี้ก่อน เดือนหน้าก่อนปีหน้าก่อน นะอายุเท่านั้นเท่านี้ เกษียณก่อน นะครับอย่ารออย่างนั้นเพราะเราอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่จนถึงวันที่เราตั้งใจไว้ก็ได้ นะครับอ้าวพี่น้องครับย้อนมาถึงไงถึงเรื่อง นะเรื่องซะฮัดยังไม่จบนะครับเรื่องอะไรเรื่อง เรื่องฮุกกลมทางฟิก นะครับที่ท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรเนี่ยรวบรวมเอามานะครับเกี่ยวกับอะไรบทลงโทษ นะของคนที่ ทำซะฮัดหรืออะไรทำไสยศาสตร์นะทำของนะที่เขาเรียกกันว่าอะไรทำของ นะย้อนสักนิดหนึ่ง นะครับนะบอกว่าอะไร เอ่อถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นคนที่ทำซะฮัดเนี่ยถ้าเป็นมุสลิมเป็นผู้ชายเนี่ย นะครับ ก็จะถูกประหารชีวิต นะจะถูกประหารชีวิตแต่อุลามะมีมุมมองต่างกันว่าไอ้การประหารเนี่ยคือประหารเหมือนกันแหละแต่มุมมองว่าอะไรไอ้ที่ประหารเนี่ยมันประหาร จาก จากสาเหตุอะไร นะครับอ่านั่นก็ผ่านไปแล้วนะครับแล้วก็พูดมาถึงอะไรพูดมาถึงเรื่องของมุสลิมะที่เป็นอะไร เป็นคนทำของ นะทำของในที่นี้คือเป็นคนที่ทำไสยศาสตร์ถ้าเป็นผู้หญิงทำยังไง นะครับนะเราเราเราจบกันตรงนี้เมื่อตอนที่แล้ว นะครับก็ที่มีรายงานจากท่านอบีอบูฮานีฟะห์คืออิหม่ามฮานาฟีเนี่ยบอกว่าอะไรถ้าเป็นผู้หญิงไม่โดน ไม่โดนประหารชีวิตแต่แต่ให้เอาไปขังไว้ นะแต่อิหม่ามฮานาฟีบอกว่าถ้าเป็นผู้หญิงเอาไปขังไว้ ไม่ต้องไปประหารชีวิต นะครับส่วนอีกสาม อีกสามมัซฮับก็คืออะไรมาลิก ชาฟีอี นะมาลิกีชาฟีอีฮัมบาลีบอกว่าอะไรผู้หญิงก็ฮุกกลมเดียวกับผู้ชายนั่นแหละ นะถ้าผู้ชายถูกประหารผู้หญิงก็ก็ถูกประหารเหมือนกัน นะครับ นะเสร็จแล้วก็อะไรมีอีกหะดีษหนึ่งรายงานจากท่านซุฮรี นะครับ บอกว่าอะไร บอกว่านะครับท่านซุฮรีบอกว่าอะไรบอกว่า คนที่เป็นคนทำไสยศาสตร์เนี่ยทำคุณไสยเนี่ยถ้าเป็นมุสลิมจะถูกประหารชีวิต เพราะถือเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่องกูฟร นะ ได้มาจากไหนก็ได้มาจากกุรอานที่เราอะไรเรากำลังแปลกันอยู่นี่แหละ นะอินนามานะนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุรนะนี่คือการปฏิเสธ นะครับถ้าไปทำไสยศาสตร์ถือว่าเป็นการปฏิเสธเมื่อเป็นการปฏิเสธ ถ้าเป็นมุสลิม มุสลิมปฏิเสธไม่ได้เป็นกาเฟรไม่ได้ นะมุสลิมที่อะไรอยู่ๆก็ประกาศตัวเป็นกาเฟรเท่ากับเขาตกศาสนาตกศาสนาก็จะจะโดนโทษประหารชีวิต เพราะฉะนั้น นะก็มีรายงานจากท่านซูรีบอกว่าอะไร พ่อ พ่อหมอเนี่ยนะ หมออะไรหมอหมอ หมอไสยศาสตร์เนี่ยนะถ้าเป็นมุสลิมเนี่ย นะครับก็จะถูกอะไรถูกประหารชีวิตวะลายุกตันซาฮิรุลมุชริกีน นะครับแต่ ถ้าเป็น ไม่ใช่มุสลิมถ้าเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิม นะครับมาทำตัวเป็นอะไรเป็นหมอ เป็นจอมขมังเวทอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะไม่ถูกประหารชีวิต เหตุผลเพราะอะไรลิอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซะฮะรัตฮุอิมรออะตุนมินัลยะฮูดฟะลัมยัก ฟะลัมยักตุละฟะลัมยักตุลฮา นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมีผู้หญิง ชาวยะฮูดีคนหนึ่งนะเป็นผู้หญิงยะฮูดนะครับเคยทำของใส่นบี นะทำไสยศาสตร์ใส่นบีจนทำให้นบีเนี่ยเป็นคนอะไรขี้หลงขี้ลืม นะแต่ เมื่อนบีรู้นบีอะไรแก้ได้ นะครับแล้วก็นบีก็ไม่ได้จัดการเอาผู้หญิงคนที่ทำไสยศาสตร์เนี่ยมามาประหารชีวิตแต่อย่างใดอันนี้ก็คือหลักฐานว่า นะถ้าไม่ใช่มุสลิมก็จะไม่ไม่โดนประหารชีวิต นะครับ แล้วก็มีอีกรายงานหนึ่งนะครับจากวะกอดนุกิละอัน นุกิละอัลกุรตุบีอันมาลิกนะครับอิหม่ามกุรตุบีนะครับรายงานจากอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์บอกว่าอันนะฮูกอละฟิซซิมมีอิหม่ามมาลิกบอกว่า ในบรรดา คนที่ไม่ใช่มุสลิมซิมมี่นี่คือใครคือคนที่ไม่ใช่มุสลิมแต่ อาศัยอยู่ในประเทศมุสลิมอยู่ภายใต้การปกครองของมุสลิมเรียกว่าซิมมี่ นะครับ อิซาซะฮะรอยุกตัลอินกุติละซะอินกอตะละซะฮรุฮูนะครับอินกอตะละซะฮรุฮูนะเขาบอกว่ามีรายงานจากอิหม่ามมาลิกบอกว่าถ้าคนทำไสยศาสตร์เนี่ยเป็นซิมมี่คือไม่ใช่มุสลิมนั่นแหละแต่อาศัยอยู่ภายใต้กฎหมายของมุสลิม นะครับจะถูกประหารชีวิตหากว่าเขาใช้ ไสยศาสตร์ของเขาเนี่ยไปฆ่าคนอื่น นะที่เขาบอกว่าให้ประหารชีวิตในฐานะอะไรกี่ซอส นะครับในการเป็นการอะไรเป็นการเป็นโทษประหารชีวิตให้ตายตกไปตามกัน นะครับหากเขาใช้ไสยศาสตร์ที่ทำให้คนอื่นตายเขาก็จะโดนประหารชีวิตตามกันไปด้วยไม่ว่าเขาจะเป็นมุสลิมหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตาม นะครับ นะแล้วก็มีอีกรายงานหนึ่ง นะครับจากอิหม่ามมาลิกเหมือนกัน นะบอกว่าอะไร บอกว่า อันที่หนึ่งนะบอกว่าให้ขอให้กลับเนื้อกลับตัวก่อน นะถ้าเป็นซิมมี่ นะเป็นซิมมี่คือเป็นคนที่ไม่ใช่มุสลิม แต่อยู่ในประเทศมุสลิม นะครับ แล้วก็เขาเป็นคนที่ทำไสยศาสตร์นะถ้าทำไสยศาสตร์ปุ๊บเนี่ยนะอีกรายงานหนึ่งบอกว่าอะไร ขอให้กลับเนื้อกลับตัวก่อนคือยุสตาตาบแปลว่าขอให้เตาบัตตัว ฟาอินอัสลามะแล้วก็ให้มารับศาสนาอิสลามซะ นะ ฟาอินอัสลามะวะอิลลากูติล นะครับแต่ถ้าเขาไม่ยอมรับ ไม่ยอมกลับเนื้อกลับตัวไม่ยอมมารับอิสลามก็จะถูก ประหารชีวิตวัสซานีอัลอัลยุไอวัสซานีอันนะฮูยุกตัลวะอินวะอินอัสลามะ นะส่วนอีกริวายะหนึ่งบอกว่าอะไรถึงมารับอิสลามก็ไม่รอด นะถ้าถ้าเป็นคนทำซะเฮด เป็นคนทำไสยศาสตร์ก็ก็จะโดนด้วยอันนี้มีสองสายสองสายรายงานนะมีสองรายงานที่ไปอ้างไปถึงท่านอิหม่ามมาลิกรอฮิมะฮุลลอฮ์ นะครับส่วนซาเฮดนะหรืออะไรคนทำไสยศาสตร์นี่ถ้าเป็นมุสลิมนะเขาบอกว่าอะไรให้ไปดูรายละเอียด นะว่าไอ้ไสยศาสตร์ที่เขาทำเนี่ยถ้ามันมีข้อความ นะซึ่งส่วนใหญ่มันมี นะครับ เป็นกุฟรข้อความที่ปฏิเสธนะครับไปเชิญ อะไรต่ออะไรมานะที่ไม่ใช่อะไรไม่ได้เป็นการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เป็นการอะไรไปเชื้อเชิญ นะเชิญเชิญเชิญพูดผีอะไรต่ออะไรมาแล้วก็อย่างเงี้ยเป็นกาเฟร นะถ้าเขาบอกว่าในการในการทำซาเฮดของเขาเนี่ยเป็นกาเฟร ก็ถือว่าอะไรคนคนนั้นตกศาสนาเป็นกาเฟรไปด้วย นะอันทั้งนี้เนี่ยทั้งสี่มัซฮับเลยเหมือนกันหมดเลย นะ อันนี้มาจากไหนเอามาจากอายะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่แหละนะครับเอามาจากอายะที่บอกว่าว่ามายุอัลลิมานิมินอะฮัดินฮัตตายะกูลาอินนามานะนุฟิตนะตุนฟะลาตักฟุร นะครับและมาลาอิกะฮ์ทั้งสองนั้นจะไม่เคยสอนใครเลยจะไม่ได้สอนใครจนกว่าจะกล่าว จะบอกกับคนที่มาเรียนบอกว่าอะไรอินนามานะนุฟิตนะเรานี่คือการทดสอบนะฟะลาตักฟุร ท่านทั้งหลายท่านอย่าได้อะไรอย่าได้เป็นคนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ต่อรอซูลเลย นะครับนะลากินกอละมาลิกอิซาซอฮรอะลัยฮิ ลัมตุกบัลเตาบะตุฮูลิอันนะฮู กัซซินดีก นะแล้วก็ ท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่าอะไรถ้า ถ้าถ้ามีการอะไร มีการประกาศตัวออกมาอย่างชัดเจนนะครับ อิหม่ามมาลิกบอกว่าถ้าประกาศตัวทีแรกประกาศตัวอย่างชัดเจนเลยถึงเขาจะเตาบัต การเตาบัตของเขาก็ไม่เป็นที่ยอมรับนะไม่ยอมรับการเตาบัตของเขา นะครับอันนี้ไงเขาบอกว่าฮุกกลมเหมือนกับคนนอกรีดเลยทีเดียวนะครับเวลาของเราในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.